กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยมีผมผมเดิมนะครับผมวันนี้มีคลิปคุยหลังเกมนะครับเมนยูพบกับลีดนะครับผมก็ ทำช้าไปหนึ่งวันนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ ไม่ว่างเลยนะครับใช่คือแบบว่ายุ่งมากๆนะครับ แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเออไม่สบายนะครับตอนนี้เนาะก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมคือแบบว่าตอนแรกมันแบบจากร้อนมาหนาวใช่ไหมตอนแรกกลับมาร้อนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวมันจะกลับไปหนาวอีกนะครับเออคือแบบแปรปรวนนะครับเนาะก็นั่นแหละประมาณนี้นะครับผมอ่าคลิปนี้อาจจะ แบบว่ารวบรัดนิดนึงนะครับผมเนาะเพราะว่ารีบนะครับเนาะตอนนี้ดึกแล้วนะอยากนอนแล้วนะครับง่วงนะครับเออเหนื่อยมากนะช่วงนี้เนาะก็โอเคอ่าเสียพูดจริงนะครับผม line up ข้ามไปเลยนะครับผมมาพูดถึงรูปเกมนะครับ เนาะก็เกมนี้เมนยูครองบอลเยอะกว่านะครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าโอกาสยิงเนี่ยเป็นลีดมากกว่านะ สิบหก ครั้งนะเมนยู สิบเอ็ด ครั้งนะครับเนาะก็อ่าคือเกมเนี้ยนะครับเมนยูผมว่ามีอยู่สองปัญหาหลักๆนะครับปัญหาแรกคือการบิวอัพเกมนะครับเนาะอ่าไม่มีทั้งคาเซมิโร่ทั้งเอริกเซนว่าแย่แล้วนะครับเนาะนัดนี้เทนฮาก rotation นะครับใช้หลังเป็นอ่าลุคชอกับแม็กไวร์นะครับผมก็พักอ่าลิซันโดมาร์ติเนสกับวารานเนาะซึ่งพอแบบขาดสองคนนี้ไปที่แบบว่าเป็นตัวที่แบบบิวอัพเกมได้ดีนะครับเนาะใช่ มันก็เลยทำให้แบบว่า อ่าแบบว่ายังไงเมนยูวันนี้การบิวอัพเกมแบบว่าใช้คำว่าแบบว่าทำได้ดีน้อยลงนะครับเออเนาะ ใช่คือแบบว่าคือไอเมนยูเมื่อก่อนอะนะครับเนาะ <laughs> คือเมนยูเมื่อก่อนนอกจากไม่มีตัวที่แบบเป็นกองกลางที่เป็น holding ที่แบบมาคอย รับบอล เอาบอลขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับกองหลังก็ยังแบบว่าเออแบบว่า บิวอัพไม่ไม่ไม่ค่อยดีอะนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กไวร์เลนเลิฟเนาะนะครับซึ่ง <coughs> พอ <coughs> ขออภัยนะครับเนาะซึ่งพอแบบว่าเออนั้นเนี่ยเป็นแม็กไวร์คู่กับลุคชอเนี่ยลุคชอทำได้นะนะครับแต่ว่าแม็กไวร์เนี่ยไม่ได้นะเดี๋ยวผมพอขอพูดถึงอีกทีนึงตอนให้คะแนนนักเตะกันนะครับผมเนาะก็นี่คือปัญหาแรกนะครับส่วนปัญหาที่สองของเมนยูก็คือจังหวะสุดท้ายนะครับใช่สร้างโอกาสได้น้อยไปหน่อยนะครับสังเกตที่วันนี้โอกาสยิงเมนยูน้อยกว่าลีดเนาะแล้วก็อ่าไม่คมด้วยนะครับในวันนี้เนาะแต่ก็ถือว่าเทนฮากแก้เกมได้ดีนะครับ ใช่เนาะก็เทนฮากเนี่ยนะครับทำการแก้เกมโดยการนะครับส่งอ่าลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยมาแทนมาลาเซียเนาะนะครับก็คือเปลี่ยนนะครับอ่าลิซานโดมาร์ติเนสมาช่วยบิวอัพนะครับแล้วก็ลุคชอไปเล่นแบ็กซ้ายนะครับใช่แล้วก็มีการเอาอ่ากานาโชแทนซานโชนะครับใช่ก็แบบว่าเปลี่ยน ปีกนะครับเนาะให้แบบว่ามีความจี๊ดจ๊าดมากขึ้นนะครับก็อ่าทำให้เมนยูมาได้ประตูขึ้นนำนะครับ หนึ่งศูนย์ นาทีที่แปดสิบนะครับแล้วก็จังหวะนี้นะครับเป็นมาเซลซาบิเซอร์นะครับเปิดข้ามฟากไปครับลุคชอนะครับ ใช่จังหวะนี้คือทำได้สวยนะจังหวะนั้นคือแบบผมดูอยู่ผมแบบตะโกนเลยนะบอกซ้ายซ้ายซ้ายโล่งนะครับใช่จังหวะนี้มาเซลซาบิเซอร์ก็เปิดไปนะถือว่าทำได้ดีนะเพราะว่าคือเราเวลาเราดูบอลแบบนี้เราเห็นจอใช่ไหมนะครับมันก็แบบว่าเห็นทั่วสนามอะแต่นึกภาพเราเป็นนักเตะจริงๆอะเออมันยากนะที่จะเห็นแบบ ทั่วทั่วสนามนะครับใช่จังหวะนี้มาเซลซาบิเซอร์เปลี่ยนแกนไปดีแล้วก็เป็นลุคชอนะครับผมทางฝั่งซ้ายเปิดเข้าไปแล้วก็แรชฟอร์ดโหม่งเข้าไปนะครับเนาะช่วงหลังนี่โหม่งดีมากนะแรชฟอร์ดนะครับก็ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับพอผ่านไปห้านาทีนะครับผมก็เป็นจังหวะ แมนยูได้ประตูที่สองนะครับก็จังหวะนี้เป็น เฟร็ดนะครับเนาะเล่นจ่ายให้วิกฮอสนะครับวิกฮอสก็ จ่ายแบบว่า จังหวะเดียวเลยนะครับเออเนาะชิงบอลนะครับให้กับการ์นาโชจังหวะนี้ก็ speed นะครับเนาะเลี้ยงกระชากไปแล้วก็ยิงเสาแรกจังหวะนี้เข้าไปชนเสาเข้าไปนะครับสวยมากๆนะครับผมจังหวะนี้ต่อบอลก็สวยนะจังหวะแบบต่อบอลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับเนาะก็อ่า สองศูนย์ นะครับจบเกมแมนยูชนะไปนะครับผมอีกหนึ่งการแก้เกมที่ดีของเทนฮากนอกจากเปลี่ยนตัวแล้วเนี่ยก็คือการปรับตำแหน่งนะครับเนาะแบบว่าเอาแรดฟอร์ดไปเล่นหน้าใช่ไหมแล้วก็เอาบรูโน่มาเล่นปีกขวากันนะช่วงซ้ายนะครับแรดฟอร์ดเป็นหน้าเป้าแล้วก็เอาเวคฮอร์สมาเป็นหน้าต่ำนะครับใช่เนาะซึ่งแบบช่วงท้ายๆเนี่ยเวคฮอร์สโดดเด่นมากนะครับเนาะในการแบบว่าเป็นหน้าต่ำไปรับบอลพาบอลขึ้นไปนะครับใช่ถือว่าทำได้ดีนะครับผมก็นั่นแหละนะครับถือว่าอ่า อาจจะมีปัญหาในเกมนี้แต่ว่าเทนฮากก็ยังแก้เกมได้ดีแล้วก็ ถือว่าเอาตัวรอดไปได้ในเกมนี้นะครับก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับแมนยูให้คะแนนนักเตะกันดีกว่านะครับผมเร็วๆเลยนะครับ ดี เค อาร์ ให้ เจ็ดจุดห้า นะครับวันนี้ก็มีจังหวะเซฟอยู่แล้วก็ clean sheet ได้นะครับผมดาโลวันนี้ให้ หกจุดห้า ครับผมก็กลางๆนะครับมาเลเซียให้ หก นะครับผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ ลุคชอดีกว่ามาเลเซียนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับให้ หกจุดสาม นะครับแม็กไวให้ ห้าจุดห้า นะครับ เนาะแม็กไวขอพูดถึงนิดนึงนะครับคืออ่าวันนี้มีจังหวะที่แบบเหวอด้วยนะคือแบบพลาดนะครับเกือบเสียประตูเหมือนกันนะโดนแบบว่ามาจากด้านหลังนะครับแล้วก็ไปจ่ายพลาดแต่ยังดีที่แบบว่าไปแก้ตัวได้นะครับเนาะแล้วก็อ่าแม็กไวมีสิ่งหนึ่งที่แบบว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเนาะคือแม็กไวเป็นแบบยังไงอ่ะเป็นคนที่แบบ <laughs> ชอบทำให้ตัวเองลำบากอ่ะคือจะไม่จ่ายบอลเลยอ่ะคุณผู้ชมเออลองสังเกตดูนะนะครับใช่ผมหงุดหงิดมากเลยเกมนี้ผมเห็นนะนะครับแม็กไวแบบมันจะเอาบอลไว้กับตัวนานนะครับแล้วแบบว่าไม่จ่ายสักทีอ่ะจนจนคู่แข่งมาบีบอ่ะแล้วมันค่อยจ่ายนะ เนาะแล้วก็เสียโดนตัดนะเออไม่เข้าใจจริงๆนะครับเนาะใช่คือไม่ได้อยากจะว่านะแต่แบบเออนั่นเนี้ยมันมันก็ไม่ดีจริงก็ต้องว่านะครับใช่เนาะ คือมันก็เข้าใจอยู่ว่าแบบว่าเออกองหลังบางทีอ่ะ จ่ายเลยมันก็ไม่ดีใช่ไหมนะครับใช่บางทีแบบว่าต้องรอให้ผู้ต่อสู้เข้ามาแล้วจ่ายไปมันจะมีช่องนะครับถ้าจ่ายเลยแบบเนี้ยมันก็จะแบบว่าเออบางที แบบว่าคนรับบอลมันก็แบบอาจจะโดนปิดก็ต้องจ่ายคืนมาอะไรเนี้ยนะครับก็เข้าใจแต่นี้มันไม่ใช่อ่ะอันนี้มันคือแบบว่าแบบไม่จ่ายสักทีมีช่องแล้วไม่จ่ายเออ งงตรงนี้มีช่องก็ไม่จ่ายนะครับสำหรับแม็กไวเนาะก็นั่นแหละนะครับ เนาะข้ามเลยนะครับไปกันที่อ่าเฟสนะครับเฟสวันนี้เล่นดีนะครับเออผีเข้าผีออกจริงๆนะเฟสนะครับเนาะนัดก่อนหน้านี้นะครับเจออะไรนะเออผมจำไม่ได้นะครับก่อนที่ก่อนที่จะเจอลีดนัดที่แล้วนะครับอ่าเจอกับคริสตัลพาเลซนั้นเล่นดีนะเฟสนะครับพอมันนัดเสมอลีดเนี่ยไม่ดีพอมานัดเนี้ยดีอีกแล้วได้ man of match เลยนะเออคือแบบไม่เข้าใจจริงๆนะเฟสนะเฟสวันนี้ผมให้ อ่าแปดเลยแล้วกันเออเล่นดีจริงนะครับก็คือขอฟอร์มแบบนี้เรื่อยๆอ่ะเฟร็ดจะโหดมากนะครับใช่เอาปัญหาคือไม่สม่ำเสมอนะครับเฟร็ดอ่าซาบิเซอร์ก็ถือว่าดีนะผมว่านะเกมรับก็ดีแต่ว่าก็เออคงไม่ได้แบบว่าเป็นธรรมชาติเหมือนแบบคาเซมิโร่แบบนั้นหรอกนะครับ ใช่แต่ก็ถือว่าดีทางรุกทางรับนะผมชอบนะซาบิเซอร์นะครับใช่เนาะก็ถ้าฟอร์มแบบว่า ดีกว่านี้แล้วก็ ยืนระยะไปได้ก็มีโอกาสที่แมนยูจะเซ็นขาดนะครับใช่เนาะแรดฟอร์ดวันนี้ยิงได้นะครับเนาะถึงในเกมจะไม่ได้แบบว่าโดดเด่นอะไรมากก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแรดฟอร์ดให้ เจ็ดจุดห้า นะครับซานโชให้ เจ็ด นะครับผมว่ามันก็มีจังหวะที่ดีนะแต่ก็เป็นจังหวะที่หายจากเกมไปเหมือนกันนะซานโชนะครับ ใช่เนาะก็ยังต้องปรับปรุงนะครับไม่เข้าใจแบบว่าซานโชเนี่ยเวลาเป็นตัวจริงจะชอบหายนะครับเนาะแต่ว่าเราลงมาเป็นสำรองมันจะแบบว่าเออดูมีอะไรนะครับ ใช่ก็จริงๆมันก็ปกติเนาะเพราะว่าเออพอเป็นสำรองมันความกดดันน้อยกว่านะครับใช่ เนาะก็ผมว่าถ้าอันโตนี่กลับมาก็เออควรเป็นแอนโทนีก่อนนะแล้วก็ซานโชลงมาเป็นสำรองอะไรนะเรียกความมั่นใจไปก่อนนะหรือถ้าแอนโทนีไม่กลับมาเอาจริงถ้าเอากานาโชมาเล่นมันได้ไหมมันก็ อาจจะพอได้นะนะครับใช่เนาะเออแต่กานาโชมันก็ซ้ายนะแบบที่ถนัดนะแล้วฟอยฟอร์ดมันก็ถนัดซ้ายเข้าใจป่ะแต่อ่าปีกซ้ายนะครับ ใช่เนาะถ้าถ้าโยกใครมาขวาเนี่ยมันก็จะคนนั้นมันก็จะ drop ไปนะครับเนาะหรือถ้าเอาบรูโน่มาเล่นเป็นปีกขวากลางรุกจะเป็นใครนะครับก็ไม่มีแล้วเพราะว่ากลางกลางเราเดือดน้อยนะครับใช่ เนาะแล้วซานโชไปเล่น playmaker เออก็แต่ <laughs> ก็ไม่ดีนะครับเนาะเออค่อยว่ากันนะครับเนาะอ่าบรูโน่นะครับบรูโน่วันนี้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีจังหวะที่แบบว่าหลุดเดี่ยวไปยิงไม่เข้านะครับแล้วก็อ่าไม่ค่อยโดดเด่นนะบรูโน่วันนี้นะครับผมว่ามันไม่ค่อยดีตั้งแต่นัดที่แล้วนะบรูโน่นะฟอร์มตกมาสองนัดนะครับใช่บรูโน่วันนี้ผมให้ หกจุดห้า นะครับเวกฮอสวันนี้ให้ เจ็ดจุดห้า ครับผมเนาะก็มีทั้งจังหวะดีทั้งจังหวะไม่ดีนะแต่ช่วงท้ายดีจริงนะครับใช่ทำเป็นหนึ่ง assist ด้วยนะสำหรับวอลเวกฮอสนะครับเนาะสุดยอดครับผมอ่าตัวสำรองที่ลงมานะครับลิซันโดมาร์ติเนสให้เจ็ดนะครับลงมาก็ถือว่าดูแน่นขึ้นนะดูแบบไว้ใจได้นะครับผมอ่ากานาโชนะครับให้ เจ็ดจุดห้า นะครับผมเนาะลงมายิงได้นะครับเนาะวานบิซากาให้ หกจุดห้า กันลงมาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับส่วนแอนโทนีเอลังกาลงมาเวลาน้อยไปแล้วนะครับผมประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้นะครับก็ นั่นแหละชนะได้นะครับตอนนี้นะครับในตารางคะแนนแมนยูอยู่ที่สามนะครับผมก็นำนิวคาสเซิลที่สี่อยู่ห้าแต้มนะครับเนาะ เออแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ตามแมนซิตี้แค่สองแต้มเนาะนะแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัดส่วนอ่าตามอาร์เซนอลอยู่ห้าแต้มแข่งมากกว่าสองนัดนะครับเนาะซึ่งจริงๆไม่ห่างนะถ้าสมมติอาร์เซนอลชนะทั้งสองนัดเลยนัดตกค้างนะครับเนาะก็จะนำแมนยูสิบเอ็ดแต้มซึ่งจริงๆไม่ได้ห่างขนาดนั้นนะเออก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีนะครับในพรีเมียร์ลีกเนาะนัดต่อไปจะเจอกับบาร์เซโลนานะครับผมเนาะในรอบเพย์ออฟบายูโรปาลีกนะครับก็ มาให้กำลังใจกันนะครับผมใน อ่าคืนวันพฤหัสเออนะครับ เนาะเพราะในการสอนคลิปนี้กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมไปกดแชร์กันเยอะนะครับฝากเว็บเนิม Global Profession บริษัทจัดทัวร์ท่องเที่ยวจัดระบบโฆษณาที่ลิงก์สถานตามที่สนใจกดลิงก์ได้ใน description นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ